ปารีส สองพันยี่สิบสี่ กีฬาโอลิมปิกครั้งแรกที่สามารถขี่จักรยานไปได้ทุกสนามแข่งขัน กีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนปารีส สองพันยี่สิบสี่ ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจครับ เพราะว่าพิธีเปิดไม่เหมือนกับกีฬาโอลิมปิกครั้งก่อนๆที่ผ่านมาที่จัดในสนามกีฬาปิด ขบวนพาเหรดของแต่ละชาติเดินเท้าเข้ามาสู่สนาม แล้วก็มีการจุดคบเพลิงข้างในสนามนั้นนะครับ แต่พิธีเปิดของปารีส สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้มาทางเรือครับทุกประเทศล่องมาตามแม่น้ำแซน เรือแต่ละลำก็คือเรือของแต่ละประเทศ แล้วก็มาทีละกลุ่มประเทศครับ แบ่งกลุ่มกันมา แล้วก็ระหว่างแต่ละกลุ่มก็มีการแสดงแทรกเข้ามาทุกครั้งนะครับ สุดท้ายไปจุดคบเพลิงที่หอไอเฟลนะครับ แล้วการแข่งขันต่อจากนี้ไปก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าติดตามมาก เพราะว่าสนามในการจัดการแข่งขันแต่ละแห่งล้วนแต่ใช้เมืองปารีสเป็นฉากหลังครับเช่นสนามบีชวอลเลย์บอล กีฬาวอลเลย์บอลชายหาด มีหอไอเฟลเป็นฉากหลัง ฟันดาบยูโดเทควันโด ใช้พื้นที่ที่เรียกว่ากรองปาเลสนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเอ็กซ์โป เป็นโดมโครงเหล็กแล้วแทรกด้วยผนังกระจกขึ้นมาเป็นโดม จัดการแข่งขันในพื้นที่นั้น แล้วก็ยังมีอะไรต่างๆที่น่าติดตามเช่น กีฬาทางน้ำที่ต้องใช้พื้นที่ Open Water จะลงใช้ในแม่น้ำแซนเลย ไม่ได้ใช้ในระบบปิด หรือว่าอยู่นอกเมืองที่สามารถควบคุมกระแสน้ำและคุณภาพน้ำได้ อย่างที่กีฬาโอลิมปิกครั้งก่อนๆทำมา เพราะคราวนี้ปารีสบอกว่าจะทำคุณภาพน้ำของแม่น้ำที่ผ่ากลางเมืองของแม่น้ำแซนเนี่ยแหละครับ ทำให้มีคุณภาพน้ำเพียงพอที่จะสะอาดและจัดการแข่งขันได้ตามมาตรฐานของการแข่งขันกีฬาทางน้ำใน Open Water ก็มีเรื่องหลายเรื่องครับที่ควรจะติดตาม แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่สื่อไทยไม่ค่อยจะพูดถึงก็คือว่ากีฬาโอลิมปิกคราวนี้พิเศษกว่าครั้งก่อนๆในอีกแง่มุมหนึ่ง คือเป็นครั้งแรกของกีฬาโอลิมปิกที่ผู้เข้าชมกีฬาสามารถขี่จักรยานไปได้ทุกสนามมีเส้นทางจักรยานอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เชื่อมโยงทุกสนามเข้าด้วยกันทั้ง สามสิบห้า สนามในมหานครปารีส ถามว่าเอ๊ะครั้งก่อนๆไม่เคยมีจัดมาเหรอแบบนี้ เพราะว่าหลายๆเมืองที่เป็นเจ้าภาพครั้งก่อนๆก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในการใช้จักรยานทั้งนั้น ลองย้อนดูกันครับ ปักกิ่ง สองพันแปด ครับ ประเทศจีนแน่นอนทุกคนทราบดีว่าใช้จักรยานเป็นหลักอยู่แล้ว คราวนั้นเนี่ยเขาจัดเตรียมอย่างดีเลยครับ มีจักรยานให้เช่าจำนวนมาก แต่ว่าแน่นอนความใหญ่ของมหานครปักกิ่งครับ ไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงด้วยจักรยานกันแน่นอน เพราะว่าระยะทางมันไกลก็ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ แล้วก็มีการใช้จักรยานให้เช่าเป็นจำนวนมากจริงๆ แต่ก็ไม่ได้ทุกสนาม มันมีข่าวว่า วันแรกที่มีจักรยานให้เช่าครับ จากศูนย์คันเป็น สี่ ล้านคันเนี่ยใช้เวลาแค่ สอง ปี แต่หลังจากนั้นใช้เวลาเพียงแค่ หก เดือนครับ หายไปหมดเลย เพราะว่าคนไม่นิยมไม่สามารถบำรุงรักษาได้เป็นอย่างดีจักรยานหายบ้างและอื่นๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้นิยมอีกต่อไปแล้วนะครับ ถัดมาอีก สี่ ปีครับ ลอนดอน สองพันสิบสอง ที่ประเทศอังกฤษ แม้ว่าในช่วงนั้นจะส่งเสริมการใช้จักรยานมาก มีจำนวนครั้งของการใช้จักรยานเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก สำหรับสะพานข้ามแม่น้ำเทมส์ทั้งหลายครับ มีการใช้จักรยานมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบริเวณโดยรอบสนามที่ใช้จัดการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ มีปริมาณการใช้จักรยานมากขึ้นถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับก่อนมีการแข่งขันทีเดียว แล้วก็ในหนึ่งเดือนที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ปรากฏว่ามีการเช่าจักรยานไปใช้ถึงมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้งทีเดียวนะครับ เป็นหนึ่งเดือนที่มีการใช้จักรยานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของลอนดอน แต่ว่าก็มีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นครับ เพราะว่ามีผู้ขี่จักรยานคนหนึ่งถูกรถบัสชนใกล้ๆโอลิมปิกพาร์คครับ และถึงขั้นเสียชีวิตทีเดียว ถัดมาอีก สี่ ปีที่ ริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ปี สองพันสิบหก นะครับ เขาวางแผนไว้แบบเดียวกับที่ปารีสทำเลยครับ ก็คือมีเส้นทางจักรยานที่เชื่อมโยงทุกสนามกีฬาเข้าด้วยกัน แต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็สร้างไม่เสร็จทั้งเส้นทางนะครับ แม้ว่าจะมีเส้นทางเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าจากก่อนที่จะมีกีฬาโอลิมปิก แต่ก็ไม่ครบทุกเส้นทาง แล้วก็ยังมีปัญหาตามมาอีกครับ เพราะว่ามีบริเวณที่เป็นสะพานจักรยานริมหาดริโอเดจาเนโร ที่เป็น showcase เป็นจุดถ่ายรูปของเขา ปรากฏว่าถูกคลื่นซัดครับ พังลงมาขณะที่มีคนใช้อยู่บนเส้นทางจักรยานนั้น แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึง สอง คนทีเดียว ต่อมาครับ โตเกียว สองพันยี่สิบ ก็แม้ว่าจะเจอโควิดแล้วก็ต้องจัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาตั้งใจที่จะมีเส้นทางจักรยานเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า แต่สุดท้ายก็สร้างไม่เสร็จครบสมบูรณ์ทั้งแผนที่วางไว้ เพราะมีปัญหาบริเวณทางร่วมทางแยกครับ เพราะในกีฬาโอลิมปิกเนี่ยจะต้องมีทั้งรถบัสของนักกีฬา รถบัสของสตาฟ รถบัสของคนที่ไปดูกีฬา แล้วก็ยังมีเส้นทางจักรยานเส้นทางเดินเท้าอีก บริเวณทางร่วมทางแยกเป็นปัญหาที่ญี่ปุ่นไม่สามารถจะแก้ปัญหาจุดตัดตรงนี้ได้ ก็เลยไม่ถูกใช้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาไม่สามารถใช้เส้นทางจักรยานได้ครบอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ปารีสได้ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องจักรยานไว้หลายอย่างมากครับ ตัวอย่างเช่นบริเวณรอบๆสตาดเดอฟรองซ์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ในการแข่งขันกรีฑาต่างๆนะครับ ทั้งประเภทลู่และประเภทลาน ก็ได้มีการจัดเตรียมทั้งเส้นทางจักรยานและบริเวณที่จอดจักรยานนะครับ ที่สามารถรองรับจักรยานได้ถึง สองหมื่น คันทีเดียวนะครับ แล้วที่กรักดูนอตนะครับ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟหลักของปารีสแห่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีที่จอดจักรยานที่เป็นไฮเทคโนโลยีครับ มีทั้งหลังคาคลุม มีระบบอัตโนมัติ แล้วก็หลังคาเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อจะเอาพลังงานนั้นมาใช้ในการ operate บริเวณที่จอดจักรยานที่เป็นไฮเทคตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีการเตรียมจักรยานให้เช่าเป็นจำนวนมากนะครับ หลายยี่ห้อทีเดียว อย่างเช่น Velib เนี่ยนะครับ ก็เตรียมจักรยานให้เช่าเพิ่มเติมอีก สามพัน คัน รวมแล้วทั้งหมด สองหมื่น คัน สำหรับยี่ห้อ Velib ยี่ห้อเดียวนะครับ ยี่ห้อ Lime ครับ ก็เตรียมจักรยานไว้ให้เช่า ห้าพัน คันนะครับ แล้วก็ยังมีผู้ให้บริการบางรายที่เตรียมจักรยานให้เช่าเป็นประเภท e-bike นะครับ ซึ่งเป็นจักรยานไฟฟ้าอีก หนึ่งหมื่น คัน รวมทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งจักรยานใช้แรงคนถีบ และจักรยานไฟฟ้าในปารีสนะครับ รวมแล้ว สามหมื่น คันที่เตรียมไว้ให้ผู้มาชมกีฬาในปารีส สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสามารถเช่าได้ครับ ทีนี้มาดูเส้นทางจักรยานกันบ้างครับ เส้นทางจักรยานที่ปารีสได้เตรียมเอาไว้เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายสถานการณ์ในการจัดเตรียมมากครับ เพราะว่ามีตั้งแต่เส้นทางที่ทำง่ายไปจนถึงเส้นทางที่ทำยาก เส้นทางที่ทำง่ายก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็แค่กันเอาช่องทางจราจรออกไปนะครับ อาจจะหนึ่งเลน แล้วก็ทำขอบกั้นนะครับ ที่ทำด้วยแกรนิต แล้วก็ใช้ถนนเส้นเดิมเลยนะครับ พื้นผิวการจราจรแบบเดิม ทำให้เป็นทางจักรยานแบบที่เป็น two way ครับ สวนทางกันได้ หรือว่าในบางพื้นที่ครับ ต้องใช้มาตรการต่างๆ แล้วก็ใช้มาตรการการก่อสร้างมากมายครับ ตัวอย่างเช่นบริเวณใกล้ๆสนามกีฬาป๊อกเดลาชาเปลนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นชุมชนของผู้มีรายได้น้อย และบริเวณนั้นมีทางหลวงประเภทไฮเวย์นะครับ ตัดผ่านชุมชนแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ชุมชนขาดออกจากกัน ไม่มีความสัมพันธ์ต่อกัน และกลายเป็นชุมชนที่แตกสลายนะครับ เลยกลายเป็นชุมชนของผู้มีรายได้น้อยที่คุณภาพชีวิตไม่ดีนัก วิธีการของเขาก็คือการเปลี่ยนไฮเวย์นั้น ครึ่งหนึ่งครับ ให้เป็นเส้นทางจักรยาน แน่นอนทุกท่านนึกถึงไฮเวย์ถนนสายประธานที่เชื่อมโยงระหว่างเมืองออก มันมีแต่ถนนและไหลทาง เพราะไม่มีใครไปเดินริมถนนบนไฮเวย์นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำคือเอา ช่องทางสองช่องทางบวกกับไหลทางข้างหนึ่งเนี่ยมาเป็นเส้นทางจักรยานและทางเดินเท้า ก็ไม่ใช่แค่จักรยานและเดินเท้าเท่านั้นนะครับ ปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นสำหรับคนขี่จักรยานและเดินเท้าด้วยก็คงไม่เดินตากแดดกันนะครับ แล้วก็ให้เหลือช่องทางสำหรับรถวิ่งแค่สองช่อง การทำแบบนี้ครับ หลังจากกีฬาโอลิมปิกแล้วไม่ใช่แค่เส้นทางจักรยานจะคงอยู่เท่านั้น ถนนจะถูกยุบลงเหลือสองช่องนะครับและทางเท้าต้นไม้จะอยู่ตลอดไปแล้วก็จะทำให้ชุมชนบริเวณนั้นมีเส้นทางจักรยานมีทางเดินเท้าซึ่งแต่เดิมเป็นไฮเวย์มันไม่มีเลยนะครับกลายเป็นองค์ประกอบที่ดีที่สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนบริเวณนั้นและจะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อยให้ดียิ่งขึ้นด้วยแต่ว่าเส้นทางจักรยานที่ครบถ้วนสมบูรณ์เชื่อมโยงได้ทั้ง สามสิบห้า สนามแข่งขันในมหานครปารีสครับไม่ได้กระพริบตาแล้วเกิดขึ้นเลย มันเริ่มตั้งแต่ในช่วงโควิด สองพันสิบเก้า แล้วครับณเวลาที่มีโควิดระบาดอย่างหนักแน่นอนเวลานั้นปารีสก็เหมือนมหานครทั้งหลายในโลกครับ พยายามที่จะให้คนเดินทางด้วยยานพาหนะประเภทอื่นที่มี Social Distancing ปกติแล้วคนปารีสเดินทางด้วยเมโทรหรือรถใต้ดินของเขาเป็นหลักและแน่นอนว่าในช่วงที่โควิดแพร่ระบาดหนักๆรถไฟใต้ดินคือพื้นที่ที่คนแออัดและสามารถแพร่เชื้อได้เป็นอย่างมากทีเดียวดังนั้นสิ่งที่ปารีสและมหานครทั้งหลายในโลกทำแต่ประเทศไทยไม่ได้ทำนะครับในช่วงเวลานั้นคือไปส่งเสริมการเดินเท้าและจักรยานเพิ่มมากขึ้นเพื่อลดการใช้งานซับเวย์หรือเมโทรที่มีโอกาสแพร่เชื้อเป็นอย่างมากเขาได้สร้างเส้นทางจักรยานแล้วก็เปลี่ยนการเดินทางจากเดิมจากเมโทรหรือซับเวย์ของเขามาสู่จักรยานเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากครับเพราะณเวลานั้นมีคนเดินทางด้วยจักรยานเพิ่มขึ้นถึงเป็นจำนวน ห้าแสน เที่ยวต่อวันทีเดียวนะครับโดยที่สัดส่วนเพิ่มขึ้นมากครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมีสัดส่วนการเดินทางด้วยจักรยานเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรูปแบบการเดินทางทั้งหมด แต่ว่าเขาได้เปลี่ยนครับแล้วก็ทำให้มีการใช้จักรยานเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าครับกลายเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง แล้วในช่วงกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ครับ สามสิบห้า สนามกีฬาที่เชื่อมโยงด้วยจักรยานทั้งหมดเนี่ยเขาคาดหวังว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มาดูกีฬาทั้งหมด สิบ ล้านคนนะครับก็คือ หนึ่ง ล้านคนเนี่ยจะเดินทางด้วยจักรยานในระยะระหว่าง สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีเพื่อเชื่อมโยงที่พักของเขากับสนามกีฬาและสถานที่สำคัญต่างๆในมหานครปารีสแต่แน่นอนครับเขาก็กลัวการก่อการร้ายการก่อเหตุอาชญากรรมเพราะฉะนั้นในบริเวณศูนย์กลางของเมืองที่ สามสิบห้า สนามกีฬาตั้งอยู่เนี่ยคนที่จะขี่จักรยานเข้าไปในพื้นที่นั้นได้ก็ต้องมีตั๋วเข้าชมของแต่ละสนามกีฬานะครับมายืนยันกับ Security Guard ต่างๆคุณจึงสามารถเข้าไปในพื้นที่นั้นได้ ถามว่าแนวคิดในการที่จะทำให้ทางจักรยานเนี่ยเชื่อมโยงทั้งหมด สามสิบห้า สนามได้เนี่ยมันยากลำบากไหมกว่าจะได้มาซึ่งตรงนี้ โอ้โห เกือบไม่ได้อะครับ เพราะว่าตอนแรกที่เสนอจะทำเส้นทางจักรยานและทำให้คนเดินทางมาชมกีฬาทั้งหมดเนี่ยเดินทางในพื้นที่ชั้นในของปารีสที่มีสนามกีฬาเป็นจำนวนมากเนี่ยด้วยระบบขนส่งสาธารณะเดินเท้าหรือขี่จักรยานเรียกว่า Green Transport ทั้งหมดเนี่ย ถูกคัดค้านเป็นอย่างมากจากคนในเมืองแล้วก็นักการเมืองครับเพราะว่าเขาบอกว่าเส้นทางที่มีอยู่เนี่ยมันรับไม่ไหวหรอกเพราะไม่ใช่แค่เดินเท้าขี่จักรยานแล้วก็ขนส่งมวลชนสำหรับผู้เข้าชมกีฬาเท่านั้นแต่รถบัสสำหรับนักกีฬาแล้วก็สตาฟรถฉุกเฉินและอื่นๆที่ต้องนำทางและก็รักษาความปลอดภัยเนี่ยถนนชั้นในของปารีสมันรับไม่ไหวหรอก แต่ว่าผู้จัดเขาไม่ยอมแพ้ครับในปี สองพันยี่สิบสอง ครับเดือนพฤษภาคมเขาได้ทดลองของจริงเลยด้วยการทดลองวิ่งคบเพลิงครับวิ่งคบเพลิงนี่ไม่ได้วิ่งคนเดียวนะครับก็ไปส่งต่อกันบริเวณจุดสำคัญที่ฉากหลังเป็น iconic ของปารีสนะครับมีการเหมือนวิ่งผลัดนะครับส่งต่อกันไปแต่เขาทดลองไม่ใช่ใช้คนวิ่งครับส่งต่อกันด้วยจักรยานครับแล้วมันทำได้จริงในสภาพของการจราจรปกติที่ปารีสเป็นอยู่ณเวลานั้นท่านนายกเทศมนตรีนครปารีสครับแอนฮิดาโกเห็นดังนั้นก็เลยยืนยันที่จะทำเส้นทางจักรยานเชื่อมโยงทั้ง สามสิบห้า สนามแข่งขันเข้าด้วยกันและให้ใช้งานได้อย่างที่ตั้งใจไว้ แม้แต่เขตด้านตะวันตกของมหานครปารีสซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการใช้รถยนต์มากที่สุดในมหานครปารีสแล้วเนี่ยก็ยังทำสำเร็จเลยครับเพราะว่าโชคดีที่บริเวณนั้นเนี่ยมีสนามจัดการแข่งขันเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นการที่มีสนามเหล่านี้เป็นจำนวนมากก็มีดีมานด์ของคนเข้าชมเป็นจำนวนมากดังนั้นจึงเป็นเรื่องชอบธรรมครับที่จะทำให้คนเหล่านั้นสามารถเดินทางด้วยเส้นทางจักรยานได้เช่นกัน และแนวทางการส่งเสริมการใช้จักรยานการเดินเท้าการใช้ขนส่งมวลชนครับก็ดันไปตรงกับมอตโต้หรือคำขวัญของโอลิมปิกสากลครับที่ว่า faster higher stronger เร็วกว่าสูงกว่าแข็งแรงกว่าเพราะว่าไม่ใช่แค่นักกีฬาเท่านั้นครับที่ได้ร่างกายที่แข็งแรงขึ้นจากการแข่งขันกีฬาผู้เข้าชมกีฬาที่เดินเท้าขี่จักรยานมาด้วยระบบขนส่งมวลชนก็ได้ขยับร่างกายและทำให้ร่างกายของผู้เข้าชมแข็งแรงขึ้นตามไปด้วย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้ไม่เหมือนโอลิมปิกครั้งที่ผ่านๆมาเลยและน่าตื่นตาตื่นใจมากก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปและคงเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับโอลิมปิกครั้งต่อๆไปมีคนบอกว่าลอสแองเจลิส ส สองพันยี่สิบแปด ครับ เจ้าภาพคราวหน้าลำบากแน่นอน เพราะว่าปารีส สองพันยี่สิบสี่ ได้สร้าง standard ไว้สูงมาก และเปลี่ยนโฉมหน้าของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกไปอย่างไม่มีวันกลับแล้ว วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ